ดวงชะตารายวัน วันที่ 25 พฤศจิกายน 2568 คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์ ภาพรวม วันนี้เป็นวันที่อารมณ์และความรู้สึกค่อนข้างขัดแย้งในตัวเอง ดาวจันทร์ ดาวประจำตัวที่อ่อนโยน ต้องมาเจอกับพลังของดาวอังคารที่แข็งกร้าว ส่งผลให้จิตใจหวั่นไหวง่าย แต่สถานการณ์ภายนอก บีบให้คุณต้องเข้มแข็ง อาจมีไอเดียความคิดสร้างสรรค์ที่บรรเจิด แต่ขาดพลังในการผลักดัน หรือรู้สึกน้อยใจที่คนอื่น ไม่เข้าใจความตั้งใจดีของคุณ การงาน การติดต่อประสานงานอาจติดขัดเพราะอารมณ์เป็นเหตุ การนำเสนอผลงานหรือสอบสัมภาษณ์ อาจทำได้ไม่เต็มที่เพราะความกังวลหรือตื่นเต้นเกินไป ต้องระวังการสื่อสารที่คลุมเครือ จนทำให้เกิดการเข้าใจผิด พยายามหลีกเลี่ยงการปะทะกับเพื่อนร่วมงานโดยตรง โอกาสในงานเสริมยังมี แต่ต้องเป็นงานที่ทำคนเดียวเงียบๆจะดีกว่า การเงิน รายรับยังพอมีเข้ามา แต่รายจ่ายส่วนใหญ่หมดไปกับเรื่องจุกจิก หรือการใช้จ่ายตามอารมณ์ emotional spending การเจรจาด้านการเงินไม่ค่อยได้ผลดีนัก มักถูกกดดันหรือเสียเปรียบ ควรหลีกเลี่ยงการลงทุนที่มีความเสี่ยงในวันนี้ และอย่าให้ใครยืมเงินเด็ดขาด เพราะมีโอกาสไม่ได้คืนสูง ความรัก คนโสด อารมณ์อ่อนไหวง่าย อาจโหยหาความรักเป็นพิเศษ คนที่เข้ามาในวันนี้อาจดูไม่จริงใจ หรือเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์บางอย่าง ต้องใช้เวลาดูกันนานๆ อย่าเพิ่งรีบเปิดใจเพราะความเหงา คนที่แอบชอบอาจยังไม่แสดงท่าทีชัดเจน ทำให้คุณรู้สึกสับสน คนมีคู่ เป็นวันที่ต้องระวังเรื่อง ความน้อยใจสูงสุด คำพูดเล็กๆ น้อยๆ อาจกระทบกระเทือนจิตใจได้ง่าย ความสัมพันธ์อาจตึงเครียด เพราะอีกฝ่ายอาจดูหงุดหงิด จากพลังดาวอังคาร แล้วคุณก็เก็บมาคิดมาก จากพลังดาวจันทร์ ควรหาเวลาส่วนตัวผ่อนคลาย สุขภาพ สุขภาพกาย ต้องดูแลระบบย่อยอาหาร กรดไหลย้อนหรืออาการปวดท้องจากความเครียด ร่างกายอาจไม่แข็งแรงเท่าที่ควร รู้สึกอ่อนเพลียง่าย ควรพักผ่อนให้เพียงพอ สุขภาพใจ จิตใจหวั่นไหวสูงมาก อารมณ์ไม่นิ่ง คิดมาก กังวลใจง่าย รู้สึกเศร้าหมองหรือน้อยใจคนรอบข้างได้ง่าย ส่งผลให้จิตใจปั่นป่วน ควรหลีกเลี่ยงการเสพสื่อดราม่า อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม อุปสรรคสำคัญคือ ความอ่อนไหวทางอารมณ์ของคุณเองที่จะบั่นทอนประสิทธิภาพในการทำงานและการตัดสินใจ รวมถึงการกลัวการเผชิญหน้าทำให้ปัญหาไม่ถูกแก้ไข คำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไข การงาน ก่อนสื่อสารอะไรออกไป ให้เขียนเรียบเรียงความคิดก่อน เน้นความชัดเจนและข้อเท็จจริง ตัดอารมณ์ออกไป การเงิน หากอยากใช้เงิน ให้จำกัดงบไว้เลย หรือพยายามหากิจกรรมอื่นทำแทนการช้อปปิ้งเพื่อคลายเครียด ความรัก สื่อสารความรู้สึกของคุณอย่างตรงไปตรงมา แต่ไม่ใช้อารมณ์ เช่น ฉันรู้สึกไม่ดีที่เธอพูดแบบนี้ แทนที่จะเงียบหรือประชดประชัน